วันนี้เดินนี่รอบที่3เองวันนี้ ครั้งที่3
ดีกว่าไม่ได้ออก
เถียงปากก็แข็งแรงเนี่ยเถียงเก่งที่แผง อ้างว่าแก่แล้วลูกเดียวไม่ยอมทำไม่ยอมเข็น เนี่ยแค่นี้ให้เดินหน้าบ้านแค่นี้ นิดนึง ยังจะไม่ยอมเดินเลย จะแบบ ไอ้นำโชคไม่ ได้เปิดประตู
ไอ้นำโชคไม่เปิดประตูให้นะ นำโชค เจ๊ตำลึงอาม่าจะเด็ดเองนะปอง
ครับ
นั่งเด็ดก็เพลินดี
ก็ดี เด็ดตำลึงเอง
เดี๋ยวก่อน
ดูที่มีปัญญาเอาขึ้นเนินตรงนี้ไหม
มีสิ
ผมว่าหมดปัญญา
เดี๋ยวสิ
ต้องฝึกทักษะ ต้องใช้สมอง ว่าจะไปยังไง
ใช่ โอ้โอ้โอ้มาถึงนี่ถึงลูก
หรือว่านำโชคมันออกไปแล้วว่าไม่เห็นเลย
ออกไปแล้วก็ได้
นำโชค
หนีออกไปแล้ว
นำโชคแต่มันออกไปได้มันปิดประตูเองไม่เป็น ไม่น่าออก
ออกไปแล้ว
ถ้ามันออกไปประตูต้องเปิดไว้
เปิด
ไม่เห็นมันน่ะ
โทรทัศน์ตอนสามอ่ะ หนังมาแล้ว
พาหนีเข้าประตูก่อน เดี๋ยวงีหกล้มตรงนี้เอามือมา
ไอ้คนงานทำไม่สะอาด
ขี้นกมันยังไงก็ยังไงก็
มันก็ต้องแซะเอา
แซะไปของใหม่ก็มาใหม่
ไม่มีแซะ ใช่มันไม่แซะก็กองเยอะกว่านี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เกาะกำแพงไว้เกาะรั้ว เกาะราวบันไดเนี่ย เกาะไว้
เออ
นั่นแหละถูกแล้ว
เอาใบตำลึงมาไว้
เดี๋ยวเอาตำลึงให้
ใส่กะละมังนะ
ครับเดี๋ยวใส่กระมังให้ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้หนักเหมือนกันไหม นี่ก็หนัก แม่จะเด็ดตำลึงเอง เขาก็เลือกเขาชอบเลือกใบก็ดีเหมือนกัน ออกกำลังกายไปในตัว ต้องใส่น้ำออกกระมัง
ไม่ต้อง เปิดโทรทัศน์ดูหนังแล้วมาแล้ว แม่กะเวลาได้แล้ว